ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ผีลุ้นชออาจฟิตทันมีชื่อด่วนทอฟฟี่ ถือเป็นสัญญาณที่ดีเมื่อล่าสุดมีรายงานว่าลุค ชอว์แบ็กซ้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจกลับมาลงสนามช่วยต้นสกัดอีกครั้งในเกมสุดสัปดาห์นี้ หลังจากพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บนานหลายเดือน แมนยูไนเต็ดเจอปัญหาแข้งเจ็บมากมายก่อนเกมพบกับเอเวอร์ตันวันอาทิตย์นี้ โดยอังเดร โอนาน่าเป็นรายล่าสุดจนต้องถอนตัวจากทีมชาติแคเมรูน แต่อย่างน้อยมาร์คัส แรชฟอร์ดก็หายเจ็บกลับมาลงเป็นตัวสำรองให้ทีมชาติอังกฤษได้แล้ว อย่างไรก็ตามทอล์กสปอร์ตรายงานว่าปีศาจแดงอาจได้ชอกลับมาเป็นตัวเลือกอีกครั้ง ในแมตช์ที่กูดิสันปาร์คดวลกับเอเวอร์ตันที่เพิ่งโดนลงโทษตัด สิบ คะแนน โทษฐานผิดกฎการเงิน แบ็กซ้ายชาวอังกฤษไม่ได้ลงเล่นให้กับสโมสรอีกเลย นับตั้งแต่เกมนัดที่สองของฤดูกาล ส่งผลให้เอริค เทน ฮากต้องไปยืมตัวเซคิโอ เรกิลอน เข้ามาแก้วิกฤตในวัน deadline ตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาสำหรับแมนยูไนเต็ดมี ยี่สิบเอ็ด แต้มจาก สิบสอง นัดรั้งอันดับ หก ของศึกพรีเมียร์ลีก หลังจากนัดล่าสุดเอาชนะลูตันทาวน์ หนึ่งต่อศูนย์ ก่อนพักเบรกทีมชาติ ผีตาปริบเบนฟิก้ายันเนเวสค่าฉีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร เบนฟิก้ายืนยันว่าพวกเขาจะยอมปล่อยตัวเจ้าเนเวสออกจากทีมหากได้รับเงินค่าฉีกสัญญา หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร ที่ระบุไว้ในสัญญา หลังแข้งวรคิดตกเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตามรายงานของฟาบริโซ โรมาโนได้ระบุว่าเบนฟิก้าไม่มีความตั้งใจที่จะเจรจาในการขายเจ้าเนเวสกองกลางดาวรุ่งของพวกเขาในช่วงตลาดมกราคมนี้ โรมาโนได้เสริมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องจ่ายเงินค่าฉีกสัญญา หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร หากต้องการตัวเข้าไปร่วมทีม ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ตั้งขึ้นในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังเจ้าตัวสามารถก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จ เนเวสเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่น่าจับตามอง ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจหากมีคนยื่นข้อเสนอจำนวนมาก เพื่อหวังคว้าตัวเข้าไปร่วมทีม อย่างไรก็ตามยูไนเต็ดจะประสบปัญหาในการคว้าตัวเข้ามาร่วมทีมอย่างแน่นอน หลังพวกเขาลงทุนเสริมทัพได้อย่างจำกัดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา วันเดอร์คิดรายนี้มีค่าฉีกสัญญามหาศาลซึ่งคล้ายกับที่เบนฟิก้าทำกับเอนโซ เฟร์นันเดสในการย้ายทีมเมื่อช่วงมกราคมปีที่แล้ว และเป็นเชลซีที่ตัดสินใจจ่ายค่าฉีกสัญญาในครั้งนั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ปีศาจแดงอาจไม่ชอบใจนักกับเรื่องนี้ แมนยูแจมด้วย สี่ ทีมพรีเมียร์ลีกส่งแมวมองดูฟอร์มควีชาควาลัสเคเลีย แมนยูไนเต็ดส่งแมวมองบินไปดูฟอร์มของควีชาควาลัสเคเลีย ปีกทีมนาโปลีในเกมยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนัดที่จอร์เจีย ออกไปแพ้สเปน สามต่อหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน นายตี้มินิตรายงานเมื่อ ยี่สิบ พฤศจิกายนว่าแมนยูไนเต็ดส่งแมวมองไปดูฟอร์มของควาลัสเคเลียเช่นเดียวกับทีมร่วมพรีเมียร์ลีกทั้งแมนซิตี้ เชลซี และนิวคาสเซิลยูไนเต็ด เนื่องจากดาวดังทีมนาโปลีลงเล่นให้จอร์เจียในเกมบุกไปบู๊กับสเปนที่บายาโดลิด สำหรับผลลัพธ์ของแมตช์ดังกล่าวแม้กระทิงดุจะคว้าชัยไปตามคาด สามต่อหนึ่ง แต่ควาลัสเคเลียยิงประตูตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง ให้กับทีมเยือนได้ในนาทีที่ สิบ ซึ่งเป็นสกอร์ในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรก นอกจาก สี่ สโมสรจากอังกฤษที่ส่งแมวมองมาเฝ้าดูฝีเท้าของควาลัสเคเลียในเกมนี้แล้ว เชื่อว่าสโมสรใหญ่ในยุโรปทั้งปารีสแซงต์แชร์กแมง บาร์เซโลนา เรอัลมาดริด สนใจคว้าปีกวัย ยี่สิบสอง ปีไปร่วมทีมเช่นกัน กระนั้นก็ดีออเรลิโอ เดลอเรนติส ประธานทีมนาโปลีเคยประกาศว่าไม่คิดปล่อยตัวสตาร์คนสำคัญซึ่งมีสัญญากับสโมสรจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แถมสโมสรกำลังเจรจาต่อสัญญาให้กับเขาอีกปีและยินดีจ่ายค่าแรงเพิ่มขึ้นด้วย พวกคุณจะหยุดเรื่องนี้ได้หรือยัง เขาเซ็นสัญญา ห้า ปีไปแล้วเมื่อช่วงซัมเมอร์ เดลอเรนติสเคยให้สัมภาษณ์จากการรายงานของสื่อ สำหรับซีซั่นนี้ซึ่งนาโปลีเปลี่ยนกุนซืออีกรอบจากรูดี้กาเซียมาเป็นวอเตอร์มัสซารีแล้ว ดาวดังทีมชาติจอร์เจียยังมีผลงานที่ไม่เลว โดยเขายิงได้ สาม ประตูและ สี่ แอสซิสต์จากการลงเล่นเกมเซเรียอา สิบเอ็ด นัด รวมแล้วควาลัสเคเลียยิงได้ สิบเจ็ด ประตูและ ยี่สิบสอง แอสซิสต์จากการลงเล่นเกมลีกอิตาเลียน ห้าสิบแปด นัด นับตั้งแต่ย้ายมาจากดินาโมบาตูมีเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง นักข่าวดังแจงยิบแมนยูมีแววได้ตัวอองตวนกริสมันแค่ไหน ฟาบริโซโรมาโนนักข่าวระดับท็อปออกโรงชี้ชัดกรณีข่าวระหว่างแมนยูไนเต็ดกับอองตวนกริสมันดาวยิงทีมแอตเลติโกมาดริดว่ามีแนวโน้มเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน แมนยูไนเต็ดตกเป็นข่าวกับกริสมันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยสื่อเมืองกระทิงอ้างว่าผีแดงส่งเจ้าหน้าที่บินมาเจรจาคว้าตัวกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสแล้วโดยยินดีจ่ายค่าแรงมากกว่าที่เขาได้รับจากต้นสังกัด สาม เท่าตกปีละ สิบแปดจุดสี่ ล้านปอนด์หลังรู้ว่าเขามีค่าฉีกสัญญาที่ย่อมเยา ต่อกรณีดังกล่าวล่าสุดเมื่อ ยี่สิบ พฤศจิกายนโรมาโนออกโรงยันว่าเป็นข่าวที่เหลวไหลเนื่องจากกริสมันไม่มีความคิดย้ายออกจากทีมตราหมีในเดือนมกราคมนี้ สำหรับกริสมันผมอยากระบุให้ชัดว่าเขาไม่คิดย้ายออกจากแอตเลติโกมาดริดจากที่ผมได้ยินเขารักแอตเลติโกมาดริดเขารักเมืองแฟนบอลเพื่อนร่วมทีมและโค้ชดิเอโก้ซิเมโอเน่เขาไม่ย้ายโรมาโนระบุถึงสถานการณ์ของพ่อค้าแข้งวัย สามสิบสอง ปี เขาได้รับการทาบทามจากสโมสรในซาอุดิอาระเบียเมื่อช่วงซัมเมอร์และเขาตัดสินใจปฏิเสธโดยไม่มีการเจรจาเพราะเขารักชีวิตในทีมแอตเลติโกผมไม่คิดว่าเขาจะย้ายโดยที่ได้รับข้อเสนอจากทีมในยุโรปโดยเฉพาะในเดือนมกราคม สำหรับซีซั่นนี้กริสมันมีผลงานที่น่าประทับใจกับแอตเลติโกมาดริดโดยเขาสอยตะข่ายได้ สิบสอง ประตูจากการลงบู๊ สิบหก นัดในทุกรายการ โรมาโนอัปเดตอนาคตกองหลังเลเวอร์คูเซนหลังตกเป็นข่าวพัวพันกับแมนยู ฟาบริโซ โรมาโนนักข่าวฟุตบอลคนดังชาวอิตาเลียนออกมาเปิดเผยว่าโจนาธานทากองหลังของไบเออร์เลเวอร์คูเซนมีโอกาสย้ายออกจากห้างขายยาหลังจบฤดูกาลนี้และนักเตะยังไม่มีการพูดคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่อย่างใด เมื่อไม่นานมานี้เซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบเจ็ด ปีตกเป็นข่าวพัวพันอย่างหนักกับแมนยูไนเต็ดโดยรายงานอ้างว่าเอริค เทน ฮากโค้ชชาวดัตช์ต้องการคว้าตัวทาไปคุมแนวรับให้ปีศาจแดงในตลาดนักเตะเดือนมกราคมปีหน้า อย่างไรก็ตามล่าสุดโรมาโนระบุว่าทาจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ เท่านั้นและการเจรจากับแมนยูไนเต็ดก็ไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรม โดยกล่าวว่าโจนาธานทาสามารถออกจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ และเขากำลังได้รับความสนใจอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามผมจะไม่พูดถึงข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูไนเต็ดมากนักในตอนนี้เพราะมันจะขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของพวกเขาในไม่ช้าตอนนี้ผมยังไม่ได้ยินอะไรเกี่ยวกับทาเลย แม้ว่าแมนยูไนเต็ดยังคงมีแนวโน้มที่จะให้ความสำคัญกับนักเตะตำแหน่งกองหลังตัวกลางเป็นลำดับแรกในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ตาม วารานโผล่ทางเลือกแนวรับเสือใต้ ราฟาแอล วารานกลายมาเป็นทางเลือกแนวรับบาเยิร์นมิวนิกในตลาดมกราคมตามรายงานของสื่อเยอรมนี ฤดูกาลนี้วารานเจอปัญหาบาดเจ็บเล่นงานทำให้ช่วงที่ผ่านมากลายเป็นสำรองของแฮร์รี่แม็กควายกับวิกเตอร์ลินเดเลฟรวมถึงจอห์นนี่อีแวนส์ซึ่งแนวรับฝรั่งเศสลงเล่นไป สิบสอง เกมจากทุกรายการให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ล่าสุดสกายสปอร์ตเยอรมนีรายงานว่าเสือใต้ทราบถึงโอกาสในการดึงตัวกองหลังวัย สามสิบ ปีมาจากแมนยูไนเต็ดเพราะฝั่งปีศาจแดงไม่ปิดกั้นการเจรจาในตลาดเดือนมกราคม คาดว่าค่าตัวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านยูโรแต่ปัญหาสำคัญของเสือใต้ยังหนีไม่พ้นค่าแรงมหาศาลของอดีตแนวรับเรอัลมาดริด ที่เชื่อว่ารับกับผีแดงมากกว่า สิบเจ็ด ล้านปอนด์ต่อปี ทางออกของปัญหาอาจเป็นการเจรจายืมตัวกระนั้นสื่อเมืองเบียร์ระบุแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใส่ทางเลือกนั้นไว้ในการเจรจา ฝั่งทีมงานบาเยิร์นอาจมีชื่อวารานโผล่มาเป็นทางเลือกแต่ด้วยอุปสรรคเรื่องค่าแรง ทำให้รองทางเลือกอื่นๆสำหรับการเสริมแนวรับของเสือใต้ในตลาดหน้าหนาว แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งสแตนดาร์ดสื่อท้องถิ่นรายงานว่าจอห์นเมอร์เทอร์ผอ.ฟุตบอลจะอำลาตำแหน่งอย่างแน่นอนหลังจากเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์เข้ามาซื้อหุ้นบางส่วนของสโมสร เมื่อสัปดาห์ก่อนมีการประกาศว่าริชาร์ดอาร์โน ซี อี โอ ของทีมจะก้าวลงจากตำแหน่งหลังรับใช้สโมสรมานานกว่า สิบหก ปีท่ามกลางกระแสข่าวว่าเมอร์เทอร์อาจต้องเก็บของย้ายไปด้วย ล่าสุดสื่อดังยืนยันว่าเมอร์เทอร์จะย้ายไปอย่างแน่นอนเมื่อเซอร์จิมซื้อหุ้นสโมสรแล้วเสร็จเนื่องจากมหาเศรษฐีชาวผู้ดีต้องการหัวหอกคนใหม่มาเป็นผู้นำของฝ่ายฟุตบอล แรดคลิฟได้ประชุมทางไกลร่วมกับเจอเกลเซอร์เจ้าของทีมรวมถึงโอกาสในการเปลี่ยนแปลงแล้วขณะที่เซอร์เดฟเบรดฟอร์ดผู้ร่วมก่อตั้งอินนีออสก็เข้ามาเยี่ยมศูนย์ฝึกของสโมสรบ่อยครั้งในช่วงหลังเพื่อทำให้แน่ใจว่าพวกเขาจะสามารถดำเนินการได้ในทันทีเมื่อได้รับไฟเขียว เมอร์เทอร์อยู่กับปีศาจแดงมาเกือบ สิบ ปีหลังย้ายมาร่วมทีมเมื่อมกราคม สองพันสิบสี่ ก่อนได้รับการแต่งตั้งมาเป็นผอ.ฟุตบอล เมื่อมีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ประกาศศักดาเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบครบวงจร หลังจากที่ทีมฟุตบอลหญิงเรือใบสีฟ้าโชว์คัมแบ็กเฮถึงถิ่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สามต่อหนึ่ง พร้อมเพิ่มโอกาสลุ้นแชมป์วีเมนซุปเปอร์ลีกซ้ำรอยทีมแข้งชายที่เพิ่งไล่ต้อนสอนบอลเพื่อนบ้านในพรีเมียร์ลีกไปเมื่อไม่นานปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ศึกศักดิ์ศรีแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ฉบับแม่เนื้อนิ่มแข่งขันกันเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ต่อหน้ากองเชียร์จำนวน สี่หมื่นสามพันหกร้อยสิบห้า ชีวิตที่โอลด์แทรฟฟอร์ด โดยเคที่เซเลมกัปตันทีมปีศาจแดงซัดจุดโทษขึ้นนำในนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด ก่อนโดนรัวสามเม็ดรวดจากจิวรู ควงลอเลนเฮมรัวแซงในเวลาห่างกันแค่ สอง นาที และปิดท้ายด้วยคัตเจียชอในช่วงครึ่งหลัง แม้เวลาต่อมาไลอาอเล็กซานดี้กองหลังดีกรีทีมชาติสเปนของแมนซิตี้โดนไล่ออกจาก สอง ใบเหลืองนาทีที่ เจ็ดสิบสอง แต่ก็ไม่มีผลอะไรต่อเกม โดยชัยชนะนัดนี้ส่งผลให้ทีมหญิงเรือใบของกุนซือมาร์คสกินเนอร์ขยับขึ้นที่ สาม หลังจากผ่าน เจ็ด แมตช์ไล่จี้จ่าฝูงอย่างเชลซี หก คะแนน ขณะที่ทัพแข้งสาวผีแดงภายใต้บังเหียนของเกเรตเทเลอร์รั้งอันดับ สี่ ตามอริร่วมเมืองอยู่หนึ่งแต้ม หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ